ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทาง สวท นราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร
นายสุรชัย ไหมบัวเขียว คลังจังหวัดนราธิวาสกล่าวว่า โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 2565 มีประชาชนชาวนราธิวาสลงทะเบียนแล้ว 170,243 คน คิดเป็นร้อยละ 41 ของกลุ่มเป้าหมายประชาชนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ซึ่งเป็นข้อมูล ณ วันที่ 24 ตุลาคม 2565 สำหรับประชาชนที่สนใจเข้าร่วมโครงการ ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th ได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาของทุกวัน หรือผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง 17 หน่วยในพื้นที่ได้ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2565 ทั้งนี้ผู้ที่ลงทะเบียนแล้วสถานะสมบูรณ์ให้รอผลการตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้ง จะประกาศผลเดือนมกราคม 2566 ส่วนผู้ลงทะเบียนที่ลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ จะต้องแก้ไขข้อมูลให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565
ติดตามข่าวสารในพื้นที่อย่างใกล้ชิด รู้ทันทุกความเคลื่อนไหวก่อนใคร กับข่าวท้องถิ่นประจำวัน รับฟังได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ทาง สวท นราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์ แล้วคุณจะรู้ข่าวสารก่อนใคร